เราใช้ตัวนี้เกียร์นะ เกียร์คว้านๆขยายมันนิดนึงแล้วก็ เอาแบบเหล็กมาใส่นะครับ ใส่แล้วก็เราก็จะเชื่อมติดเลยเชื่อมเสร็จแล้วเราก็ดึงแบบออกเนาะ เอาแบบง่ายๆเลยเขาจะทำน็อตร้อยเขาไม่ได้ทำเกลียวใหม่นะ สวัสดีครับวันนี้จะพาทุกท่านมาแก้ไข หูจับท่อไอเสียของรถสกูปปี้ไอนะครับสกูปปี้ไอตัวนี้มันเป็นรถหัวฉีดนะครับ เขาก็มาปรึกษานะ ของรถมาปรึกษาว่า เชื่อมเลยนะครับโดยไม่รื้อได้ไหมเพราะว่าไปถามหลายที่แล้วเขาบอก จะต้องได้รื้อนะครับ ผมก็บอกว่าก็ไม่รื้อก็ได้ทำได้อยู่นะครับแต่ว่าเราต้อง ถอดเป็นบางตัวนะตัวนี้เป็นพลาสติกเนี่ยต้องถอดออกนะครับ ตัวนี้ก็เก็บไว้ เพราะเวลาเชื่อมมันมีเปลวไฟมีความร้อนนะครับตัวนี้เป็นพลาสติกกรองอากาศเนี่ย ตัวดูดกรอง นะ บางโคนหรือตัวดูดกรองเนี่ยเป็นพลาสติกนะครับ มันต้องถอดนะครับมันต้องถอดแล้วก็ คือเขาไม่ต้องการทำเกลียวแหละปกติมันก็เป็นเกลียวนะฮะตัวนี้เป็นรูเกลียวนะ ปกติมันจะเป็นรูเกลียวนะ แต่เขาให้ทำเป็นน็อตร้อยนะครับ เอาง่ายๆเอางั้น ผมก็เลยรับทำให้เขาต้องถอดนะครับตัวนี้ก็น็อตเบอร์สิบนะครับถอดสลัก ยื่นเบี่ยงออกไป แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับแบต แบตเตอรี่นะครับ สำคัญเลยนะครับเรื่อง เชื่อมรถเนี่ย แบตเตอรี่ต้องถอดนะครับ ถ้าไม่ถอดไม่ได้นะครับ แบตเตอรี่เราต้อง ต้องถอดแบตเตอรี่รุ่นนี้มันจะอยู่ในเบาะนะครับ อยู่ในเบาะตัวนี้นะ เราต้องเปิดเบาะขึ้นมานะครับ พยายามถอดขั้วนะครับถอดให้ได้หมดยิ่งดีนะครับ ถอดไปเลยไม่ว่าจะเป็นบวกลบนะครับ บางท่านอาจจะถอดเฉพาะขั้วลบขั้วบวกอะไรก็ ว่ากันไปแต่สำหรับผมนะครับ ผมปลอดภัยไว้ก่อนนะผมจะถอดไปเลยนะครับ ถอดทั้งสองขั้วเนี่ย ถ้าไม่ถอดเนี่ย กล่องหนึ่งพังนี่ก็หลายตังค์นะครับ กล่องไหม้สายไหม้อะไรก็ หลายอย่างผมจะตัดปัญหาเลย คือไม่ให้แบตเตอรี่มันทำงานง่ายๆ ต่อไปแล้วก็ บางครั้งนะครับ จะให้ดีนะพูดง่ายๆจะให้ดีมันต้องได้รื้อรื้อรถรื้อเครื่องมาเชื่อมนะครับ แต่ว่าก็ด้วยความ เซฟตังค์นะรถมันเก่าแล้วลูกค้าก็ บอกไม่มีเงินนะครับแบตต้องถอดนะ ได้ถอดแบตสกูปปี้ถอดตัวไหนอีกบ้าง ถอดแค่แบตนะครับ ถอดแค่แบต ถอดแบตพอนะครับ แล้วก็ ใครจะใช้ธูปเชื่อมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าผมจะ ใช้ การเชื่อมอาร์กอนนะครับอันนี้เชื่อมอาร์กอนดีกว่า ตัวนี้ก็ต้องแกะ อันนี้เบอร์สิบมันก็ต้องถอดนะ ถอดเบอร์สิบออก มันก็คาบเกี่ยวกับเรื่องการรับประกันด้วยนะครับบางครั้งเรารับงานราคาหลักร้อยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดมันมีปัญหามาอย่างนี้เราซ่อมไปกล่องพังเนี่ยเราก็ซวยไป บางครั้งเราก็ต้อง เซฟนะครับ รับงานหลักร้อยแต่ว่าถ้าผิดพลาดมาเสียหลักพันหลักหมื่นนี่ก็ไม่ไหวนะ เรื่องแบตเตอรี่ไฟนี่ถอดออกไปเลยนะครับ แต่ว่าก่อนซ่อมก็ต้องคุยกับ เจ้าของรถให้ดีก่อนว่ามันน่าจะเกิดปัญหาอะไรไหมถ้าผม ทำแบบนี้แบบเห็นไหมเนี่ยตรงนี้ นะครับ ไอดีเราก็ต้องหาอะไรมาบังนะ มาบังมาเชื่อมมันก็มีพลาสติกนี่นี่ มันอยู่ข้างในมันก็ต้องได้ปลดสาย ปลดสาย น็อต มีน็อตกี่ตัวถอดเลยครับ แล้วก็ขันคืนให้เขาด้วยนะ ออกยัง มีอะไรบ้าง ตัวบน ยังไง มันเบียดเบียดอยู่ตรงนี้นะ เบียดอยู่ใกล้ๆกันอีกตัวหนึ่งตัวนี้อยู่หนึ่งสองสองตัวนี้ เห็นไหมเนี่ย ไม่เห็นนะ นี่นะ หนึ่งสอง จะเบียดเบียดหน่อย ก็ ถอดแล้วก็ต้องใส่ให้เขาอีกเลยครับ เขาเรียกครอบอะไรนั่นครอบใบพัดนะ สองตัว เนี่ยถอดออกมาแล้ว เขาอยู่ไหนบ้างเก็บไว้ ก็จะ ทำงานได้สะดวกขึ้นแหละที่เหลือก็นี่แหละทีนี้ นะครับตัวนี้ผมว่าจะ อันนี้ก็ต้องถอดเลยนะตอนเชื่อมเนี่ยถอดเลยนะร้อน ร้อนก็ไม่ดีนะครับร้อนก็ ตัวนี้ก็ขันไว้เหมือนเดิมให้เขากัน หาย เขาบอกจะเอาน็อตร้อย แต่สัก สามหุ่นร้อยเราก็หาเหล็กสามหุ่นมาทาบนะครับ ทาบเสร็จแล้วเขาก็ก่อยก่อก่อขึ้นไป ก็ต้อง ใช้ความระมัดระวังหน่อยนึงนะครับ ก็ไม่ได้เชื่อมให้ดูนะครับคลิปนี้ก็เอามาให้ ให้เห็นให้ดูว่าสิ่งที่ต้องถอดนะครับ ต้องถอดเป็นไงนะครับ เจอมาให้ทำแบบนี้น่าจะเป็นรอบคันที่สองนะครับ คันที่สองในรอบยี่สิบปีก็ได้เคยทำไปครั้งหนึ่งนะครับช่วงนั้นไม่ได้ถ่ายคลิป อันนี้มาอีกแล้วนะครับก็คงจะได้ทำให้เขานะฮะ อันนี้ก็เก็บไปนะครับ รถก็ เนี่ยยาง ยางไงจะให้ดีเราต้องหาอะไรมาลองด้วยนะเนี่ย คันก่อนผมทำไปเนี่ยเขาถอดมานะเขาถอดล้อออกนะครับถอดล้อออก กองเขาก็ถอดให้ตอนนั้นบอกเขาไปถอดนะครับ แต่วันนี้ลูกค้ามาไกลเจ้าของรถขี่รถมาเองเลยนะครับก็ อยากให้ถอดให้ก็เออจะทำให้เท่าที่ทำได้นะครับก็บอกเขาไปแล้วก็ จะเกิดอะไรเสียหายบ้างก็แนะนำให้เขาฟังนะครับเขาก็ตกลงโอเคนะครับ เพราะถ้าผมไม่พูดก่อนนะครับเกิดมีปัญหาอะไรขึ้นมานะ ซวยเลยครับผม เดี๋ยวเขามาบอกว่าเอ้าก่อนมาเนี่ยสตาร์ทขี่ได้ ทำไมตอนนี้มาขี่ไม่ได้นะมันจะยุ่งกันใหญ่นะครับเราก็ต้อง test ก่อนนะครับ สำคัญเลยแล้วอีกอย่างหนึ่งสายกาวที่จะมาเชื่อมนะเอามาจับใกล้ๆนะครับ สายกาวเอามาใกล้ที่สุดยิ่งดีนะครับ เอาไว้ไกลไม่ดีนะต้องเอาไว้ใกล้ๆด้วย ไม่งั้นก็ เกิดปัญหานะครับ มัดไฟไหม้ ฝั่งนี้มัดไฟด้วยนะ มัดไฟมัดข้าวต้มอยู่ล้อใกล้ล้อแม่เหล็กเนี่ยยิ่งสำคัญเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเชื่อมใจร้อนไม่ดีเลยเชื่อมไปพรมน้ำไปนะครับเชื่อมร้อนๆมากๆเลย อันตรายอีกนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับไม่ได้เชื่อมให้ดูนะครับแต่ว่าจะเชื่อมอยู่นะ เชื่อมเชื่อมเสร็จแล้วอาจจะถ่ายให้ดูอีกทีก็ได้ ก็ดูจะทำลำบากหน่อยนึงนะครับเราก็คอยพรมน้ำ ฉีดน้ำหน่อย น้ำแต้มขึ้นมา น้ำแต้มมาแล้วก็ค่อยๆ เจียรูแต่งรูเอานะครับ โดยใช้ ดอกนิ้วจะใช้ตัวนี้ แต่งสักหน่อย แต่งแล้วหาแกนมาสวมแล้วก็ค่อยเชื่อมถมแกน สายกาวเนี่ยต้อง หนีบกับใกล้ๆรอยเชื่อมนะอย่าไปเอา เชื่อมที่จุดอื่นหนีบไปใกล้รอยเชื่อมเนี่ยดีที่สุดเลย เราจะ ทำเป็นรูร้อยนะครับรูร้อยนี้ยังไม่ได้เกียร์เลยนะ ก็ ไม่ได้ทำเกลียวนะครับเขาบอกว่า เอาน็อตร้อยเอา ผมก็เลยแก้ไขให้เขาแบบ พอให้ได้ใช้นะ ที่ช่วยกันไปครับเขาบอก รื้อเครื่องก็ หลายบาทนะครับเขาก็เลยยอมเอาแบบนี้นะ อันนี้ก็จะไปเจียแต่งมันหน่อยหนึ่งนะครับเจียแต่งมัน เจียแต่งมันเจียตรงนี้แล้วก็เจียด้านหลังอีกนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็เอาน้ำมันพรมๆไว้นะครับเนี่ย เอาผ้าชุบน้ำไม่ใช่น้ำมันผู้ผิดน้ำนะครับชุบน้ำเนี่ย มันก็ไม่เปื่อยนะตัวนี้มันก็จะลงแล้วก็ไปขัน ไปคลายน็อตฝั่งโน้นแล้วผมก็จะใส่ฝาครอบอะไรคืนไปนะครับ นี่ก็ก็ออกมามันก็ไม่เปื่อยนะ ก็เป็นแนวทางนะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับผมเป็นบ้างไม่เป็นบ้างครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ งานแก้ไขสกู๊ปปี้ไอ สวัสดีครับ